สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับช่องชัชวาลสไตล์กันอีกแล้วนะครับ ก่อนที่เราจะไปทำการรับชมคลิปกัน เพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe กับช่อง ชัชวาลสไตล์กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ แล้วที่สำคัญเพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดกระดิ่งเพื่อจะได้รับแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องชัชวาลสไตล์กันนะครับ
ครับก็สวัสดีนะครับ เพื่อนๆทุกคนที่อยู่ในช่อง ชัชวาลสไตล์เวอร์ชัน2กันด้วยนะครับ ก่อนที่เรานะครับจะไปรับชมคลิปกันนะครับ เพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดไลค์ กดแชร์แล้วก็ กด Subscribe กับช่อง ชัชวาลสไตล์ เวอร์ชัน2กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ ให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปนะครับ แล้วที่สำคัญเพื่อนๆก็อย่าลืม ไปกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อที่ จะได้ไม่พลาดข่าวสารนะครับ แล้วก็คลิปใหม่ๆจากช่อง ชัชวาลสไตล์เวอร์ชัน2กันด้วยนะครับ ครับก็สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็จะมา แนะนำนะครับเกี่ยวกับ โปรโมชั่นนะครับ เสริมอินเทอร์เน็ตของเครือข่าย ทรูมูฟ นะครับ ทั้งหมด 8 ตัวนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เพื่อนๆก็อย่ามีเงินไว้ในซิมนะครับ ให้มีแค่0 บาทพอนะครับ โอเคครับ เราก็ไปดูตัวแรกกันนะครับ ตัวแรกให้เพื่อนๆกดดอกจัน 935 ดอกจัน 99 สี่เหลี่ยมนะครับ ตัวนี้จะเป็นอินเทอร์เน็ต2 จิกใช้งานได้ 30 วันนะครับ เน็ตไม่อั้นเน็ตไม่ลดสปีด ตัวนี้สามารถสมัครได้ทุกเดือนเลยนะครับ ดอกจัน 935 ดอกจัน 99 สี่เหลี่ยม เราไปดูตัวถัดไปนะครับ ตัวที่ 2 ให้เพื่อนๆกดดอกจัน 935 ดอกจัน 98 สี่เหลี่ยม ตัวนี้จะเป็นอินเทอร์เน็ตนะครับจำนวน2 จิกใช้งานได้ 30 วันนะครับ ดอกจัน 935 ดอกจัน 98 สี่เหลี่ยม ไปดูตัวที่ 3 กันนะครับ ดอกจัน 900 ดอกจัน 3510 สี่เหลี่ยม ตัวนี้จะเป็นอินเทอร์เน็ต 1 จิกใช้งานได้ 1 วันนะครับ ดอกจัน 900 ดอกจัน 3510 สี่เหลี่ยม ตัวถัดไปนะครับ ตัวที่ 4 ให้เพื่อนๆกดดอกจัน 878 ดอกจัน 2 สี่เหลี่ยมนะครับ ตัวนี้จะเป็นอินเทอร์เน็ตนะครับจำนวน 1 จิกใช้งานได้ 1 วัน ดอกจัน 878 ดอกจัน 2 สี่เหลี่ยม ไปดูตัวถัดไปนะครับ ตัวที่ 5 ให้เพื่อนๆกดดอกจัน 935 ดอกจัน 9 สี่เหลี่ยม ตัวนี้จะเป็นอินเทอร์เน็ต 2 จิกนะครับ ใช้งานได้ 30 วันนะครับ ดอกจัน 935 ดอกจัน 9 สี่เหลี่ยม เราไปดูตัวที่ 6 กันนะครับ ดอกจัน 935 ดอกจัน 37 สี่เหลี่ยม ตัวนี้จะเป็นอินเทอร์เน็ต 5 จิกนะครับ ใช้งานได้ 30 วัน ดอกจัน 935 ดอกจัน 37 สี่เหลี่ยม เราไปดูตัวที่ 7 นะครับ ให้เพื่อนๆกดดอกจัน 935 ดอกจัน 77 สี่เหลี่ยม ตัวนี้นะครับจะเป็นอินเทอร์เน็ต 2 จิกใช้งานได้ 30 วันนะครับ ดอกจัน 935 ดอกจัน 77 สี่เหลี่ยม เราไปดูตัวที่ 8 นะครับ ตัวสุดท้าย ให้เพื่อนๆกดดอกจัน 935 ดอกจัน 36 สี่เหลี่ยม ตัวนี้จะเป็นอินเทอร์เน็ตนะครับจำนวน 10 จิกนะครับ ดอกจัน 935 ดอกจัน 36 สี่เหลี่ยม และนี่ก็คือทั้งหมดนะครับ โปรโมชั่นเสริมอินเทอร์เน็ตของเครือข่ายทรูมูฟทั้งหมด 8 ตัวนะครับ ที่ผมนำมาแนะนำเพื่อนนะครับ อาจจะมีตัวที่ได้แล้วก็ไม่ได้เลยนะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ก็ลองไปสมัครกันให้หมดเลยนะครับ ทั้ง 8 ตัวอาจจะมีสักตัวที่เราสามารถสมัครได้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe กับช่องชัชวาลสไตล์เวอร์ชัน2 กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้นำคลิปต่อๆไปนะครับ แล้วที่สำคัญเพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารแล้วก็คลิปใหม่ๆจากช่อง ชัชวาลสไตล์เวอร์ชัน2 กันด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ